โอเค ก็ปวดหลังแล้วก็
เราอยู่ที่อุดรธานีนะคะ ชุมชนนาดีค่ะ ประชาคมชุมชนนาดี อุดรธานีค่ะ
ตามใจด้วยนะครับ
คุณพิธายืมหน่อยนะเพราะเจ็บข้อเข่าเสร็จนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเอาตอนยืนก็ต้องก้มอยู่ดิ จะเจ็บหลังหรือจะเจ็บเข่าเจ็บเข่าดีกว่า
ลูกเดินเลยค่ะ
ยังไม่รู้สึกครับถ้าไม่ไหวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
แม่แม่เป็นห่วงนะคะแม่แม่เป็นห่วงกลัวคุณพิธาเจ็บเข่านะคะ อยากบอกให้ลุกขึ้นยืนเนาะ เพื่อนก็ฮักของเพื่อนนะสู
มันสวัสดีครับความแข็งแรงนะครับคุณยาย
วันนี้มาเสื้อลายดอกสีส้มสดใสนะคะทุกคน
เดี๋ยวเปลี่ยนครับเดี๋ยวค่อยๆพัก ได้เดี๋ยวเปลี่ยน จ้าจ้า จ้า แป๊บเดียวได้อยู่
ครับ
ผมไม่ทันเวลาละ
ฮัลโหล
เดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะคะ ก็ให้ลุกขึ้นยืนนะคะทุกคน
ลงครับ เพื่อการใช้เวลานะครับ การจะสงน้ำไปเลย ผูกแขนพร้อมกับสงน้ำพร้อมเลย นะครับ ครับนะครับสงน้ำไปขอเลยครับสงน้ำเนี่ยจะมีเวลา คนหน่อยนะครับ
ตามรอย
<laughs> ตามรอยนะพ่อเนาะ
ให้มันยังไงเวลามัน
รถเลยค่ะไอ้รถเลยค่ะพ่อรออยู่ โอ้ยไอ้รัชนกนะคะทุกคนจากบางบอนกรุงเทพนะพ่อโอ้ยมาวัดอุดรพุ่นน่ะ
จะเริ่ม มาจากไก่แล้วมาฮอดอุดรด้วยเหรอวะ
จ้าลุงขอบคุณมากครับ
เป็นบุญที่
ขอบคุณนะครับ
เป็นบุญที่สุด เป็นบุญที่สุด
ครับขอบคุณมากครับ
ที่ท่าเลย
มาจากบางบอนกรุงเทพนะคะ
ไป
แม่ทำไมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอให้ลูกเป็นนายกนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
คนแก่ดีใจเลยได้แล้วเป็นสาม
สุขภาพแข็งแรงนะยาย
ด้วยมีหน้าที่ ที่พระอาจารย์ของอบต อุดรธานี คุณดูแลดีมากครับ ท่านเป็นคนมากนะครับ วันนี้อบอุ่นทุกท่านมีความสุขกันทุกคน ครับทุกคนมีรอยยิ้มทุกคนมีความสุขนะครับ
เลี้ยงตรง
เป็นความสุขกันและกัน
ไม่โกงไปกับพี่ทำไปก่อนได้เลย
ผู้นายกมีความสุขผู้อยู่ก็มีความสุขนะครับผม นะ
ได้ อยู่ตลอดนะครับ ได้ได้